เดี๋ยวข้าจะถอดนิ้ว เอ็งจำไว้ว่าอย่าไปทำให้ใครดูอาจจะถึงช็อกได้ สวัสดี อาจารย์เชยเอง โมโห ไอ้แอะแอมมันบอกว่ามันมีคอมเมนต์มาหาอาจารย์เชยว่าอาจารย์เชยสังกะบวยอะไรทำอะไรก็ไม่เป็น ปัดโธ่ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าข้าเนี่ยมันแน่นอนแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เอาสักสามมน และเองจะรู้ว่าข้าไม่ใช่ขี้ขี้อาจารย์เชยนะจังงัง เดี๋ยวเอาก้อนเลย มนแรก เดี๋ยวข้าจะเสก อ๋อเสกเสก
เดี๋ยวอาจารย์
อาวามา
อาจารย์ชื่ออะไรนะ
อาจารย์เชย
หืม
อาจารย์เชย ถูกไหม
คลิปที่แล้วมันชื่อฟื้นอยู่เลย
อ๋อเหรอ เอออาจารย์ฟื้นโอเค เปลี่ยนชื่อ <laughs> ไม่เป็นไรเอออาจารย์ฟื้น โอ้ จบเลย ไม่เป็นไร เอออาจารย์ฟื้นแล้วกูไปเอาเชยมาจากไหนวะ โอเคไม่เป็นไร อาจารย์ฟื้นอาจารย์ฟื้นนะอาจารย์ฟื้นเออ
ชื่ออะไรนะ
อาจารย์ฟื้น อ่าอาจารย์ฟื้น
ฟื้นนะ
เอออาจารย์เชยอาจารย์เชยอาจารย์เชยนั้น ลูกศิษย์ลูกศิษย์อีกทีนึง นะอยู่สังกัดเดียวกันอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะจะเอาสักสามมน เดี๋ยวค่อยดูว่ามนของอาจารย์ฟื้นเนี่ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเอามนแรกเลย ข้าเนี่ย จะเสกกระดาษ ให้กลายเป็นกระตัง นะ นะจะเสกกระดาษให้เป็นกระตัง ดู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คลิปนี้เอาแบบยาวๆเลยโมโห ขาดนะเนี่ยกระดาษขาดนะเนี่ย เออดู เออ นี่ขาดเป็นซ่องเสี่ยงสามเสี่ยงแล้วดู นี่เห็นไหม โอเคนะ อย่าเข้ามาใกล้ อย่าจับคาได้ ดูเดี๋ยวจะทำให้ดู แม่พวกมึงนี่ทำเป็นเก่งไอ้ห่า อือหือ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 เป็นไงเป็นไงฝีมือข้าเป็นยังไงไม่บอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบลู่อันนี้แค่มนแรกเดี๋ยวเองไปดูมนที่สองอืมอืมนึกว่ายามให้มาดูมนที่สองกันเลยมนที่สองเห็นไหมเองเห็นไหมเออเองเห็นไหมอ่ะเอาสองอันพอมนที่สองต้องใช้สองอันนะหักแม่งทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันทิ้มนะอืมโยนทิ้งไป
อาจารย์คนที่ไหน
คนที่ไหนคลิปคลิปที่แล้วอยู่ที่ไหน
ใช่คนหนองขาวไหมเนี่ย
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่สุพรรณอ่ะ
เสียงเสียงเป็นคนหนองขาวเลยอะ
มา น้องข้าวเหรออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้เก้าอี้อ่ะดูดูใกล้ๆกันเลยนะมาอีกแล้ว <laughs> ทุกงาน <laughs> เออมาเป็นสักขีพยานอืมโอ้ยเคี้ยวมือแล้วอ่ะดูนะดูนะดูนะเห็นไหมนี่นะปึ๊บนี่นะอ่ะเห็นนะเห็นนะที่มือไม่มีอะไรนะเห็นไหมที่มือไม่มีอะไรอ่ะดูดูปึ๊บนี่นะไอปึ๊บใส่ปั๊บตรงนี้ปึ๊บเป่าเพียงเพียงโอมเพียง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 ว้ามาได้ไงวะเนี่ยเห็นไหมนี่แค่มนต์ที่ซ่องอาจารย์ฟื้นจำไว้นะไม่ใช่อาจารย์เชยแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าไม่ใช่มู่ด้วยจ้าไม่ใช่ขี้ขี้อาจารย์ฟื้นนะจังงังอ่าพออันนี้พอทิ้งไปเดี๋ยวต่อไปมนต์ที่สามอันนี้คนมีสติมีขันการุณาอย่าเก่าดูให้เป็นขวัญตานะเดี๋ยวข้าจะถอดนิ้วเองจำไว้ว่าอย่าไปทำให้ใครดูอาจจะถึงช็อกได้เดี๋ยวข้าจะถอดนิ้วโป้งออกจากมือนะ โอมเดี๋ยวข้อข้าทำพิธีหักนิ้วก่อน โอมนะจะหักมือจะหักกูจะหัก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  หักนิ้วโป้ง ปุ๊บโอ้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  หักแล้ว เห็นไหมแล้วกูจะชักออกปั๊บปั๊บปั๊บ เป็นไงโหดร้ายกลัวหรือไม่กลัวหรือเปล่าปั๊บปั๊บเดี๋ยวกูจะต่อนิ้วก้อน เมื่อย โอ้ กูจะต่อกูจะต่อกูจะต่อ เป็นไงไง นิ้วกลับมาแล้ว ที่ล่างแล้วจำไว้ อย่าลบลู่ อาจารย์ฟื้นไม่ใช่อาจารย์เชย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
อืม
ขอบอกความในหน่อยได้ไหม
ว่า
กูไม่น่าถ่ายให้มึงเลย
พอปิดคลิปคัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไอ้พวกที่คอมเมนต์ว่าอาจารย์ อาจารย์ฟื้นไม่มีอะไร เดี๋ยวจะออกมามันทุกคลิปเลยแล้วเจอกัน ช่องอะไรนะ แอม Chanel กับอาจารย์ฟื้นแล้วเจอกันไปแล้ว พอแล้ว